โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนทัชชาวพีบี ชาวไพแบงค์ชาวเลสซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดี คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาเล่นเกม ROV V of Warrior นะครับ ก็คือวันนี้นะครับมันมี patch ใหม่เข้ามานะครับ patch ใหม่เนี่ยมันมีเจ้าตัวละครใหม่นี้เข้ามาด้วยครับเด็กต้านะครับชื่อว่าเด็กต้านะครับแล้วก็อีกอันนึงนะเป็นโหมด สามสาม ใหม่นะครับแล้ววันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปตบ ไอ เอ็กซ์ นะครับคือตอนนี้เนี่ยมัน stream อยู่นะครับแล้วมันเล่น Free Fire แล้วผมก็ลองท้ามันเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยมึงเก่งจริงมึงหนึ่งหนึ่ง ROV ตัวใหม่กูเปล่าแล้วมันก็ซื้อโชว์เลยนะครับว่ามันอ่ะมีตังค์ซื้อตัวละครใหม่แล้วผมก็ท้ามันไปเกมละ ห้าพัน บาทนะครับทุกคนจำเอ็กได้ปะเอ็กที่ผมไปสมัครเข้า clan อาไอมาเรียจำได้ไหมทุกคนที่ผมไปทำคลิปเกรียนมันนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปตบไอเอ็กกันเลยนะครับ ฮัลโหลครับเอ็ก
ครับผมยิง
พร้อมพร้อมพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะเข้ามาเข้ามา stream อยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
stream อยู่ใช่ไหมมามาเข้ามาเข้ามาหกสี่สี่สองหกเร็ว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 เลยหกสี่สี่สองหกเข้ามาเลยเร็วเร็วเดี๋ยวมีคนดูเข้ามา
ยิงอยู่ หก
โอ้ไม่ทันแล้วเอาใหม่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 
สอง
อ่ะเก้าสี่หกสองหก
เก้าสี่หกสองหก
อ่ะลงมาเลยเข้ามาเลย
เอาทำไมไม่เอาบอลหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เออลงไปล่างไปทำไมอ่ะมึงกลัวเหรอโหมดหนึ่งหนึ่งทำไมกูอยากเล่นโหมดสามสามมาทำไมอ่ะเออ
เอา ไอ้เหี้ยเหลี่ยมแม่งกูว่ามันเพชร
มันไม่มันเหลี่ยมอะไรมันเล่นหนึ่งหนึ่งมันเล่นหนึ่งหนึ่ง x มันเล่นหนึ่งหนึ่งแต่ว่าแค่โหมดสามสามเป็นอะไร
โอ้ทำไมไม่เอาหมวดหนึ่งหนึ่งไปเลยเอาหมวดทำไมสาม
ฮะ ทำไมผมอยากเล่นโหมดสามสามอ่ะเกมละห้าพันนะครับเอาไงสรุปเกมกี่บาท
เกมละห้าพันมาจบมา
ได้ได้เกมละห้าพันใช่ไหมครับ
โอเคขอโอนด้วยละก
ไม่มึงัมึงไม่ต้องห่วงหรอกกูโอนให้พวกมึงอยู่แล้วทุกครั้ง
น โอเคโอเค
เออ
ก็กลัวบิดเนาะ
โอ้โหมีเอ้ยไม่มี skin หรอเอาเล่นตัวอะไรอ่ะเอาไหนบอกเล่นตัวใหม่ไง
เอาก็ตัวใหม่ไง
เอาใช่เหรอ
เอออันนี้ตัวใหม่
โอ้โหโกโดนเกียร์น่ะมาเหอะกูไม่กลัวด้วยตัวเฮียอะไรกูก็ไม่กลัวด้วยนี่ครับตัวใหม่อะครับหนูแฮะเล่นเป็นบ้าลุงโอ้โดนเกียร์ครับดูครับโดนเกียร์นะครับ
ก็มาดิครับคุณกลัวเหรอ
โอ้โดนเกียร์ไอ้เหี้ยโอ้ยใหม่ใหม่สวยว่ะ
คุณกลัวเหรอ คุณกลัวเหรอคุณคิง
ก็มาสิก็มาสิ
เล่นปัญญาอ่อนอย่างคุณอ่ะใครก็ชนะคุณคิงเอ้ย ต้องไปฟาร์มเหรอครับ
เรื่องของผมโอ้ยเฮียอย่างงี้กูแพ้โอกาสแพ้สูงมากเลย ไอ้เฮียเล่นเล่นโดนเกมไม่เป็นไรมากูสู้มา ของกูเป็นตัวแทง
เราจะโป้เราจะโป้เราจะโป้มาดิมาดิคุณคิงมาดิคิงมาดิคิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิก็มาดิมันก็มาดิกูเหมือนกูกลัวเหมือนกูกลัวมึงอ่ะกูยิ่งตีกูยิ่งโหดครับเข้าใจเปล่า
ไอ้เยอะคุณตีเลือดไม่ลดว่ะ
กี่ตัวกี่ตัวจบครับกี่ตัวจบ กี่ตัวจบครับ
แล้วแต่ครับมาแล้วแต่ครับมาเลยครับ
เอาแล้วเราเราเอากี่ตัวจบดีล่ะครับ
แล้วเอาประมาณเอาประมาณแปดตัวเจ็ดตัว
ฮะ อ่าเจ็ดตัวนะเจ็ดตัวนะเอ็ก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 อย่าดันคลิปนะเอ็ก
โอเค โอเค เราจะโป้มาดิเล่นปัญญาอ่อนนะ
กลับบ้านอยู่กลับบ้านอยู่ทำไม
จอก มันเก่งกันเนาะ เอาหลอกกูกลับบ้านกูเอาแม่งคาป้อมเลยมาคาป้อมเลยกูคาป้อมเลยแค่นั้นแหละแตกตาย เอาไอ้เหี้ยเออแม่งเลือดเลือดเด้งว่ะทุกคนแม่งโคตรโกง
เอองงอะดิงงอะดิงงอะดิไอ้เหี้ยเจอติกูงงอะดิ
เหี้ยแม่งเลือดเด้งเฉย
เจอติกูงงอะดิ
เอ้า มันเล่นตัวอะไรไว้สัตว์เอ้ย
เออตัวใหม่ไงเคยรู้จักป่ะฮะตัวใหม่อะฮะแต่กูน่าจะสู้มึงไม่ไหวหรอกเพราะตัวมึงโกงกว่ากูเว้ย
เป็นไรครับคุณโง่เองครับแค่นั้นแหละ
ก็ก็ก็ดูมึงเล่นเกียร์มึงบอกตัวใหม่กูงงตัวใหม่อะไรของมึงวะ
นี่แหละตัวใหม่ไม่รู้หรอ
ฮะ เออเล่นเล่นแบบโกงไอ้เหี้ย
มาดิมาดิคิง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  มาดิคิงมาดิคิงโอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอะไรอ่ะ
มาวะมาวะเหมือนกูกลัวเหมือนกูเหมือนกูกลัวกูเลิกแค่นี้กูฟู่ด้วยมาดิ
เอาไม่หนีนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หนีนะมึงไม่มาดิ มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เก็บเลือดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเก็บเลือดไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โคตรหมาเลยเล่นโคตรหมาเลยเก็บเลือดไอ้เหี้ย
ไม่มีกฎอ่ะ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 ทำไมอ่ะไม่มีกฎอ่ะ
เล่นโคตรหมาเลยเก็บเลือดไอ้เหี้ย
ไม่มีกฎน่ะโอ้โห เอ้ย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 เจ็บนะโอ้โหคิงไม่กล้าออกมาเลยอ่ะอยู่ในป้อมเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ใครอยู่ในป้อมทำไมใครอยู่ในป้อม
โอ้โหไม่กล้าโอ้โหซุกซุกแต่อยู่ในป้อมเนาะอย่ากระจอกไอ้เหี้ย
มึงก็เก่งจริงมึงเข้ามา เก่งจริงมึงเข้ามาตัวมึงโกงกว่ามึงร้องอะไรเฮ้ย
มาดิ
ไปไหนอะไปไหนอะมาดิก็มาดิเด็กเหี้ย
กลัว เออแป๊บนึงความเดือดแป๊บนึง
กูว่าห้าตัวพอมั้ง
โอเค ไปตลอดแหละมาเลยครับ
เริ่มตีหนักแล้วมามึงมาเลยมึงเก่งจริงมึงลองยืนบวกกูเปล่าฮะเด็กน้อย
ไม่เอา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 ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่เอาทำไมอ่ะ
กล้าเปล่า กูอยากรู้ว่ากล้าหรือเปล่าแค่นั้นเองไม่กล้าเหรอ
กล้าเดี๋ยวมาดิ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 
มึงกลัวเลื่อยกูเหรอ
มาดิมาดิ มาดิครับ อาติไม่โดนครับโง่โง่นี่คืออาติกับพี่อาตินะโง่ไอ้โง่มาดิตาย มาดิมาดิ
อ่ะยืนบวกนะอย่าหนีนะอย่าหนีนะ
มาดิ มาดิมาดิ
อย่าหนีนะเป็นไงล่ะบอกแล้วอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีเข้าใจว่าห้าตัวด้วยนะครับเออโนมี
ทำไมก็แค่ก็แค่ตัวแรกก็แค่ตัวแรก
มีเออก็แค่ตัวเลขแล้วไงมีการเอามังกรไหมมีการเอามังกรไหม
ไม่มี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 โอเค
อ่าไม่มีนะไม่มีโอเคได้ จริงๆกูเอาก็ได้แหละมึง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 เล่นลิ้นเองอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีการเอามังกรนะครับ
โอเคครับแล้วทำไมคุณดันคลิปมาทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะหนึ่งศูนย์แล้วอ่ะทำไมแล้วไงอ่ะใครแคร์
อ๋อทำไมคุณดันคลิปทำไมอ่ะ
ตัวใหม่แม่งอย่างโกงเลยว่ะไม่ได้ตัวกูนะตัวมึงมาวะไอ้เหี้ย
มา
มาวะมาวะ
มึงเข้ามาดิอืมอืม
อุ้ย อุ้ย
อืมอืมอืมมึงก็มาดิมึงก็มาดิรู้เหลี่ยมกูตายไปอ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
ไปไหนอะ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 
ไอ้เหี้ยแม่งโกงเกินไอ้เหี้ยเล่นตัวอะไรเนี่ยอ๋อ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 
โอ้ยเฮียหนีกับป้อมไอ้เฮียหนียังหมาเลยดูอะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าดันป้อมโอ้โหไหนบอกไม่ดันป้อมไม่ไม่ดันคลิปอ่ะ
ทำไมทำไมทำไมแล้วไงแล้วไงแล้วไงก็เฮียกูไม่ได้จบบ้านมึงนี่เออกู้ไม่ได้จบบ้านมึงนี่ถึงกูดันป้อมแต่กูก็ไม่ได้จะจบบ้านมึงมึงร้องอะไร
โอ้ยเอ ย โอเค มาเจอกูแน่ตอนนี้มา
จริงๆตัวมึงได้เปรียบกูเยอะไอ้หนูเล่นให้เป็นหน่อยดิ
ร้องได้เปรียบมาดิ บางดีครับมาดิครับแค่หนึ่งศูนย์ครับมา มา
มึงก็มาดิกูก็รอมึงอยู่เนี่ยมึงมาดิ
แอบครับ
ก็กูอยู่นี่ไงมาดิมาดิ
มาดิ มา ปุ้ม
อุ้ย
ปุ้ม ไม่เลือดดิ่งแล้วกู กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่ได้เจอเลย
มาดิมาดิเป็นไง step กูดีกว่ามึง step กูดีกว่ามึงเยอะไอเด็กน้อย step เจ้าอ่ะมันยังเล่นกากอยู่เลยโอเคป่ะ step
ตัวมันโกงกว่าเฮียตัวมันโกงกว่า
เฮ้ย ตัวมึงอะโกงกว่าแค่ step มึงอะมันกระจอก step มึงอะมันกระจอก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งตีเลือดไม่ลดเลยเนาะแค่ตัวอะไรวะแม่งเอ้ยก็
เออตีเล่นไม่ลดอะไรอย่าร้องดิขอร้องน้องอย่าร้องดิทำไมน้องชอบร้องอ่ะ
มาเจอกูแน่กูบอกเลยถ้ากูไม่ชนะตาเนี้ยเรียกกูหมา
เฮ้ยออกตัดเลือดว่ะไอ้ที่นี่เล่นฉลาดแล้วว่ะ
เจอกูแน่เฮียกูบอกให้แหละ
อันนี้เล่นฉลาดแล้วว่ะออกมาดิอ่ะอ่ะอ่ะมึงออกตัดเลือดได้แล้วมึงมึงมึงกล้าออกมาบวกกูปะล่ะลองดูป่ะ
โอเค ทำไมยังไม่กล้าหรอมาดิ
เอาลองเอาลองมาดิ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 อย่าอย่าอย่าตีคลิปนะอย่าตีคลิปให้คลิปมันดังกันไปมึงมึงเคลียร์คลิปมึงเคลียร์คลิปไปดิมึงเคลียร์คลิปไปดิเออมึงเคลียร์คลิปไปดิเออ
มาดิ แป๊บนึง
เคลียร์คลิปแล้วมาบวกกูดิมา เออ
บอกกูบอกแน่เจอกูแน่อย่าอย่าหนีนะ
เออมาดิมามามาตรงนี้เลยอย่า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 ไปอยู่ใกล้คลิปดิมาดิ
บอกแค่นี้แหละ มาดิ มึงก็ว่าดิครับ เยอะไม่ไหวว่ะถอยถอยก่อน
เฮ้อเฮ้อไปไหนอะไปไหนอะ
ไปแล้วครับไปแล้วจ้ากูไปเลยจ้าแล้วจะ
เออไปไหนอะ
ไปกูไปแล้วจ้า
โวยกันหนีหนียังหมาไอ้เหี้ยเป็นไงอะเป็นไงอะเป็นไงอะกูบอกแล้วตัวมึงอะมันมันเล่นดีนะแต่มึงอะเล่นโง่มึงอะมันเล่นโง่ มึงอะมันเล่นโง่มึงไม่ศึกษา
กูปากดีจริงครับ
skill ของกูมึงก็ควรที่มึงจะแพ้แหละเด็กน้อย
คุณจริงครับคุณจะปากดีครับแค่นั้นแหละ อ่าได้มากูเอาตัวจริงแล้วมา อ่อนให้เฉยๆนะมา
เออก็เอาสิเอาสิ หูตัวใหม่โกงจริงว่ะไอ้เหี้ย เตรียมโอนด้วยนะครับเหมือนจะได้ตัวใหม่ฟรีว่ะเหมือนจะได้ตัวใหม่ฟรีว่ะหนู
อ่าได้มาดิ
ฮัลโหล มาดิกูรอมึงอยู่เนี่ยเฮ้ยเร็วๆดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงเคลียร์คลิปอยู่
โอ้ไอ้เหี้ยเล่นโอ้โหเล่นมังกรไอ้เหี้ยเล่นเล่นโคตรเหี้ยเลย โอเคเล่นโคตรเหี้ยเลยกูเข้าใจแล้ว เล่นอย่างงี้เหี้ย
โง่ไอ้โง่
โอ้เล่นอย่างงี้เล่นโคตรเหี้ยเลย
ตายเลยตายเลยเจอนี่นี่ โย
โอ้ยเล่นโคตรเหี้ยเลยเล่นมังกรไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะมึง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 เสียด้วยนะเอ็กนะกูพูดจริงๆนะมึงต้องให้กูคืนมังกรตัวหนึ่งนะกูไม่สนใจด้วยถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ยเหี้ยมึงไม่ได้เท่นะเว้ยเอ็กกูบอกเลยเหี้ยถ้ามึงเล่นมังกรอย่างเงี้ยเหี้ยกูจะบอกให้ เอออย่าเล่นมังกรดิ
ฟังนะ ฟังนะครับปัจจะไม่มีในหมู่โจรครับอย่างโง่ครับอย่างโง่ครับ
อ่ะไอ้เหี้ยถ้า ถ้าถ้ามึงเล่นอย่างงี้กูกูไม่เล่นกับมึงตลอดชีวิตแล้วนะเอ็กนะกูไม่ตลกนะกูกูไม่ตลกนะกูบอกก่อนนะกูไม่ตลกเล่นก็เล่นดีๆดิเหี้ยเออกูไม่ตลกกูพูดจริงๆนะเนี่ยกูไม่ตลกนะเออถ้ามึงเล่นมึงเล่นอย่างงี้เหี้ยมึงมึงมึงไปเล่นที่อื่นไปเอ็กไป
อย่างโง่ครับแค่นั้นแหละ โอเคโอเคมาโอเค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 มา
กูไม่ตลกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเล่นเล่นมาหมาไอ้เหี้ย
โอเคมา
โคุยเอามังกรมาให้คืนกูเลย
เอาเอาไปเอาดิไปเอาดิ
ไอ้เหี้ยเล่นอย่าอย่าอย่าเล่นอย่าอย่าอย่าดันคลิปดิอย่าดันคลิปดิ
ไปเอาดิ ไม่ดันครับไม่ดันก็เอาคลิปไปกลางมาดิเอาดิไปดิไปดิ
เออ เล่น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 เหลี่ยมไอ้เหี้ยรู้ว่าจะแพ้เล่นเหลี่ยมไอ้เหี้ย
ทำไมคุณกลัวเหรอคุณกลัวเหรอคุณกลัวเหรอทำไมคุณกลัวเหรอกลัวเหรอ
เล่นก็ตัวตัวก็โกงกว่าไอ้เหี้ย
คุณกลัวคุณกลัวเหรอกลัวก็บอกกลัวกูก็บอกกลัวแค่นั้นแหละ เงียบทำไมอ่ะ
มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
มาดิ มาดิ จัดมา ตุ้มตุ้ม ตุ้ม อุ้ย อุ้ย
มึงเล่นตัวโกงไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงอะโกงกูไอ้สัตว์
อ้าว วิ่งหางจุดๆเลยเนาะกระจอกไว้เฮีย ได้เงินตังฟรีแล้ววะมาไปเอาดิมังกรอ่ะไม่เอาหรอไปเอาดิมังกรไม่เอาหรอคุณเงียบทำไมอ่ะคุณเงียบทำไม
เออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาเดี๋ยวกูไปเอาเดี๋ยวกูไปเอาเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูไปเอาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูไปเอา
ได้ตังห้าพันไปกินชาบูแล้วว่ะ
เก่าซี่คิดว่าชนะกูได้ก็เอา
ชนะทำไมอ่ะก็มาดิไม่กล้าบอกซึ่งซึ่งหน้าเลยหรอ
เอ้ยให้กูมังกรก่อนดิให้กูมังกรก่อนดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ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 โอ้ไม่ไม่ต้องร้องครับเอาเลยครับเอาเลยไม่ต้องร้องแค่นั้นแหละ
เออให้กูมังกรก่อน ได้
ที่จะเป็นใหญ่เนี่ยสมองเราเราต้องเหลี่ยมทันคนด้วยไอ้น้องจำไว้
ใครน้องมึงให้เด็กเหี้ย มาดิมึงก็มาดิมึงก็ลองมาใหม่ดิ
คือผมมาสอนคุณว่าคุณอย่าไว้ใจคุณอย่าไว้ใจใคร การจะเป็นเสือน่ะคุณอย่าไว้ใจใคร อืมมาดิ อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจอุ้ยกูกูกูแข่งได้ไงอ่ะเอาเอา
มาดิกระจอกไอ้เหี้ยสมเพศไอ้เหี้ย
เอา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 กูแข่งได้ไงเอาเฮ้ย
สมเพศสมเพศสมเพศแข่งได้ไงหรอเป็นไงอ่ะเจอ skill กูไปดิไอ้เหี้ยเจอ skill กูไปดิเหี้ยงงกันดิ skill กู skill งงกันน่ะไอ้คิงมันใช้ skill อะไรวะงงกันน่ะงงกันน่ะไอ้คิงมันใช้
เอา
skill อะไรวะงงกันน่ะกูรู้ว่ามึงงง
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเอ้ย
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องงงมึงไม่ต้องงงมึงไม่ต้องกรีดการ์ดไอ้เหี้ยไอ้คิงมันไม่ได้จี๊ดขนาดนั้นโอเคปะ ไม่ต้องกรีดการ์ด
แล้วแล้วแล้วผมแข่งได้ไงอ่ะ
งงอะดิงงป่ะงงงงงงงป่ะถามหมออะ
ไอ้เหี้ยตัวโกงเกินไอ้เหี้ย
มึงลองถามหมอดูอะไอ้คิงมันแข่งได้ไงลองถามหมอดูอะ
เหี้ยโกงเกินบางทีไหนสเลย
ถามหมอดูอะไอ้คิงแข่งได้ไงมึงลองโทษดิ
โอ้โห มันโกงเกินอ่ะ
โกงอะไรอะโกงอะไรอย่าร้องดิ
แม่งตัวแม่งทำให้ตัวอื่นแข่งได้ด้วยเนาะ
เออใช่จริงไอ้คิงอะแม่งแม่งโหดโหดปะล่ะโหดปะล่ะเด็กน้อย
มาวัวจริงแล้วมา มันก็มาดิเมื่อกี้มีมังกรเฉยๆหรอกมากูเปิดก่อนแน่มากูเปิดก่อนเลยมา
ก็มาเปิดกูดิ
มาดิ กูเปิดก่อนด้วยนี่มา มา มา กูไม่ไหวแล้วมึงแล้วมา มา มาดิคิงมา
มาดิ
มาดิคิง
ก็มาดิมาดิไหนอะไหนเก่งอะไหนเก่งอะฮัลโหลฮัลโหลที่หนึ่งอะนะเฮ้ยเอ็กเตรียมโอนนะเตรียมโอน
อุ้ย
เตรียม
แม่งเอ้ยอะไรวะ
โอน ให้ให้กูสอนไหมให้กูสอนไหม หรือว่าไม่ต้องควรสอนมึง
ไม่ต้องไม่ต้องมาสอนครับไม่ต้องมาสอนเอาชนะให้ได้ก่อนค่อยสอน
อ่าโอเคก็กูชนะมึงอยู่แล้วอ่ะมึงสู้กูไม่ไหวหรอก step เราสองคนอ่ะมันคนละชั้นกัน
ก็ตัวมันโกงอ่ะทำไมอ่ะตัวตัวมันโกงอ่ะ
มึงอ่ะอยู่อนุบาลกูอ่ะอยู่มหาลัยโอเคอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยตัวโกงเนาะไอ้เหี้ยเอ้ย
เบื่อคนชอบร้องว่ะไอ้เหี้ยเบื่อแม่งไอ้พวกที่ชอบร้องอ่ะไอ้เหี้ยร้องไห้ตามเงเว เอาเว
เฮ้ย มาโหจริงแล้วมาเมื่อกี้กูหลอกกูหลอกกูหลอกให้กลัวเฉยมา
ก็ออกมาดิไม่ออกมา
เย็ดออกโอ้ยเหี้ยกลัวรถมันกูแพ้ไอ้เหี้ยมึงเอ
อ๋ออ๋อขายรอง้เท้าเป็นอย่างนี้นี่เอง
ยได้ ได้ ว่าแล้วทำไมกูแพ้แม่ง มาดิ
มึงก็มาดิมึงก็มาบวกกูดิมา
อะก็มาดิครับก็เข้ามาดิ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่มาดิมาดิมาดิกูอยู่เนี่ยมาดิ
กลัวเราทำไมเอาตายเกิดคุณกลัวผมเหรอเปิดดิ อ่าเปิดมั่วๆซั่วๆเรียบร้อยเจอกูแน่จังหวะนี้ก็โดดไปหน้าครับมาดิ อุ้ย บุ้ม อ๋ออ๋อใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชายขอขอขอใจเย็นพี่ชายพี่ชายพี่ชาย
จอกโดนกูสับหัวไปดิจบนะจบนะจบแค่นั้นพอโอนมาถ้าไม่โอนกูสั่งคน report ช่องเลยนะชัยเอ็กอะชัยเอ็กอะ
โอเค โอเคโอเคครับโอเคโอเคจะโอนครับ
เออโอนมาไอสัตว์เพราะฉะนั้นอย่าเก่งกูบอกกูบอกแล้วอย่าเก่ง
โอเค
อย่าเก่งเฮ้ยยอมแพ้ไปอย่าเก่งเข้า wallet รอเลยอย่าเก่ง
ไอ้เหี้ย
โอนมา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 อย่าเก่ง
กูเสียตังค์ไอ้เหี้ยแม่ง ห้าพัน
อ่ะโอนมากูมีสองพันกูมีสองพันแปดโอนมาโอนมาดิ
เบอร์
อ่ะเดี๋ยวกูพิมพ์ให้อ่ะโอนมาเบอร์นี้ครับโอนมาครับอยู่ดีๆก็มีตังลอยมาหา งงอ่ะเฮ้ยเอ็กโอนมา
ครับเท่าไหร่นะ
ห้าพันไงเออ
เอาไหนบอกว่าห้าร้อย
อ่ะโอเคถ้าเล่นอย่างนั้นโอเคไม่เป็นไร
เอาโอเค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 
ได้ปากดีไปเหอะกูโอนเอาดิโอนเอาโอนถ้ามึงไม่โอนกูพูดจริงด้วย report จริงด้วยโอนครับโอนเร็วๆหน่อย
อ่าชื่อเฉลิมพลทับทิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับ
โอนยังฮะ
โอ้แล้วครับผมผมคนจริงครับผมคนจริงพอครับ
โอนจริงว่ะ
ผมคนจริงพอ
เอ้าทำไมตังไม่ขึ้นวะเอ้าทำไมตังไม่ขึ้นวะ
แค่นั้นแหละ เอาเอาเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เอ้าทำไมตังมันยังไม่ขึ้นอ่ะเออ ขอบคุณนะครับไปติด <laughs> วันนี้นะครับมันก็โอนให้ผมจริงๆนะครับไม่แน่นะถ้ามันไม่ stream อ่ะผมว่ามันอาจจะไม่โอนให้ผมเพราะว่าคนดูมันตอนนี้ประมาณสามถึงสี่ร้อยนะครับในช่องใช้ X นะครับก็ <sighs> easy นะครับไม่ว่าจะเป็นใครที่จะมาเล่น ROV กับพี่เนี่ยมันต้องเสียตังค์ให้พี่ทุกคนจริงๆว่ะทุกคนโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ